มาวันนี้เราอยู่ใน Def Jam นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นสายมวยไทยจนจบเกมนั่นเอง ซึ่ง สายมวยไทยเนี่ยจะต้องใช้ทักษะ3อันนั่นเองนั่นคือ Kickboxing Street Fighting แล้วก็มวยปล้ำนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไป แต่งตัวกันก่อน
You come from Bed-Stuy, Brooklyn.
เรา
Survive.
และก็นั่นเราว่าเราสร้างชื่อแล้วปุ๊บเราก็สร้างตัวละครเลยนั่นเอง โดยที่ผมจะเดี๋ยวว่าเร็วๆเลยกันจะเรียงเร็วๆเลยกันเพราะว่ายังไงแล้วแต่เราจะเปลี่ยนในภายหลังนั่นเอง และเราก็ต้องเลือกเป็นสาย คิกบ็อกซิ่งตามลำดับ
ต่อไปเลยเราต้อง
ผมก็ข้าม tutorial มาก่อนนะ แล้วก็เริ่มที่จะไปหาคน
ฟาร์มเวลนะ
เพื่อฟาร์มนั่นเองเนาะซึ่งสถานที่เดียวที่เราจะไปได้เลยนะก็คือ The Dragon House นั่นเอง
เดี๋ยวนะอันนี้เคาน์เตอร์ปะ ไม่ใช่คนละตัว
Don't worry, I'll make this quick. Pay attention.
ช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ ฟาร์มแบบหนักมากๆนะครับผมเพราะว่าต้นเกมเนี่ย damage เราค่อนข้างเบา นะครับ เลยทำให้เราเนี่ย ต่อยศัตรูได้เบามากยิ่งขึ้น แต่ทางกลับกันเนี่ยศัตรูจะโจมตีเราหนักยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวเราบาง นั่นเองเราไม่มีค่าความถึกทนนั่นเองผมใช้เวลากับตัวนี้ไปนานมากๆนะ และแน่นอนว่าในสุดท้ายผมก็แพ้นั่นเอง
ไว้
What you got?
แต่เรายังก็ต้องหากันต่อไปนะครับผมและที่ที่ผมไปก็คือตะวันออกแอดโลนั่นเองและเราก็เจอกับคนคนหนึ่ง
ขอยังเรียกหน่อย
เขาชื่อว่าทริกนั่นเอง
เกม มันเป็นตัวที่ต้องเล่นเยอะนะ
แน่นอนว่าผมจะข้ามการต่อสู้ไปเลยแล้วกันเนาะก็เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นศัตรูที่ตึงมือมากนะครับในช่วงต้นเกม และแน่นอนว่าเรานั้นก็สามารถเอาชนะตัวนี้ไปได้อย่างได้นายและนี่คือชัยชนะแรกของเรา
ร้อย ชนะ สวย ชนะครั้งแรกด้วย
และเราก็ได้มา 500 XP และผมนั้นก็ เข้ามาที่ยิมนะครับ
Hey, how's it going?
เพื่อที่จะอัพ
No pain,
stat นั่นเองโดยที่สายนี้เนี่ยจะให้ค่าเตะล่างมาเนี่ยนะครับผมจำนวน
no gain.
10% นั่นเองนะผมก็เลยทำการ เกรด ส่วนทั้งหมดนะครับผมให้ขึ้นเป็น 10% ทั้งหมดนั่นเอง และเราก็ไปฟังกันต่อกันที่เลดโลมนั่นเองเนาะซึ่งเราก็ได้เจอกับ โบรนคาเชอร์ ก็เป็นเหมือนทุกครั้งนะครับผมจะข้ามการต่อสู้ไปนั่นเอง ผมบอกตรงๆเลยครับผมว่าช่วงต้นเกมเนี่ยถึงเราจะอัพ stat มาดีแค่ไหนเนี่ย แต่ damage ที่เราต่อยกับตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่เข้าเลยทีเดียวเนาะซึ่งสนามนี้เนี่ยนะครับเป็นสนามมันต้องว่าสนามมวยนะครับผมก็คือมีเชือกให้เราเล่นไต่ไปไต่มานะครับโดยที่ มีมุมนู่นนี่นั่นให้ด้วย นะครับผมก็สู้แบบหลายนาทีอ่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างถึกนะครับแล้วก็เอาลงยากมากๆนั่นเองเนาะ
โอ้โห จะตายแล้ว คุณ อะไรขนาดนั้นนะ
นั่นนะว่าผมก็มาอัพ stat นั่นเองแล้วก็ไปลุยกันต่อ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กำลังจะไปด่านนะแต่แน่นอนว่ามันเป็นฉากบังคับที่เราต้องสู้นั่นเอง และเราก็ต้องเจอกับเขาคนนี้ที่ทำให้ผม ไม่ลืมเลยทีเดียวเพราะมันแพ้3ครั้ง กับ โรม
เอา
จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็กลับไปยังที่เดิมนะครับผมไม่เข็ดไม่หลาบแล้วเราก็เจอกับ แดนจี และแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมฟาร์มเจอตัวนี้เนี่ยค่อนข้างบ่อยมากๆเลยเนาะประมาณ 3-4 ครั้งบ้างในฟุตตี้ที่ผมหามา นั่นเองนะ ก็บอกตรงๆว่าตัวมันก็เก่งนะครับผม แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราเก่งกว่า เลยนั่นเองเนาะ
เออ
และเราเนี่ยก็มาแวะอัพ stat กันสักนิดหนึ่งแล้วก็ไปเลยกันต่อเลย หลังจากอัพ stat ไปแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ถนน125เพื่อเจอกับจาวิสนั่นเอง การสู้กับจาวิสเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมเขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยจะมาตรวจค้นเราเรื่อยๆนั่นเองเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับชนะ ในรอบนี้เราก็ได้มา 1,000 EXP ที่เราเนี่ยอัพ stat กันเนี่ยไปที่ลานจอดรถแล้วเจอกับสลิกริกนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะสู้แป๊บเดียวก็ชนะแล้วนั่นเองเนาะ แน่นอนว่าเราก็ต้องสู้กับจาวิสรอบที่2ในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่มีเหตุการณ์บังคับโดยร้อนแรงและเราก็ได้เจอกับเขา คนนี้ ในช่วงเวลาต่อมานะผมก็แต่งตัวนั่นเองเนาะคือแต่งแบบนานมากนะครับผมกว่าจะได้เป็นรูปลักษณ์อย่างนี้เลยนั่นเอง และผมเนี่ยก็เข้ามาแวะที่ยิมนะเพื่อจะมาปลดล็อกสไตล์ใหม่นะโดยที่สไตล์ที่2เนี่ยเราจะเอาเป็นสาย Street Fighting นั่นเองเนาะซึ่งก็เป็นส่วนประกอบในการเป็นมวยไทยนั่นเองเนาะและที่เหลือเนี่ยผมก็เอามาอัพ stat ทั้งหมดนั่นเองเนาะหลังจากที่ฟาร์มมานานนะเหตุการณ์บังคับก็ได้เกิดขึ้นและได้เจอกับเขาคนนี้เทรโจเหลือง่ายเลยมันก็คือเดนนี่เทรโฮนั่นเองเนาะที่เขาเนี่ยมาเป็นตัวละครในเกมนั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ยาวมากเลยนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านั่นเองนะ